สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ แค่เพียงกระดิกนิ้วนิดเดียวก็ได้ตังค์แล้ว แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมผมจะมาแนะนำวิธีง่ายมากกว่านั้นอีกนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องแม้แต่กระดิกนิ้วนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถได้เงินทันทีเลย ฟังดูมันอาจจะเวอร์ไป แต่ว่ามันมีวิธีทำได้จริงๆ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟัง แต่ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ เมื่อคลิปคราวที่แล้วได้ทดลองใช้ระบบ เอ ไอ มาช่วยในการแปล มันก็จะมีทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ คลิปนี้เนี่ยจะมีภาษาไทยโผล่ขึ้นมา มันแปลได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มานั่งตรวจทานด้วย คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ไม่อยากดูซับไตเติลนะครับ เข้ามากดที่หน้าจอได้นะครับ มันจะมีตัวให้เซตอยู่ผมว่าน่าจะเป็นมุมมุมด้านนี้เขียนว่า ซี ซี ตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมกดไปครั้งเดียวแค่นั้นเองนะครับ ตัวซับไตเติลเนี่ยมันก็จะหายไป ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ดูด้วยคอมพิวเตอร์จากที่บ้านเนี่ยน่าจะอยู่ข้างล่าง ก็กดไปซับไตเติลมันก็จะหายไป ถ้าคุณผู้ชมฟังภาษาไทยรู้เรื่อง ผมแนะนำว่าอย่าเปิดซับไตเติลเลย เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะผิดพลาด เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คุณผู้ชมเคยรู้สึกเหมือนผมไหมครับ เวลาที่เราฝากบัญชี Saving Account ที่อเมริกานะครับ ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีความตื่นเต้นเลยเวลาเราเช็คบัญชี ข้อดีในการฝากบัญชี Saving Account นะครับ ผมจะเรียกว่ามันก็ดีกว่าการที่เราเอาเงินไปเก็บไว้ที่ใต้หมอนนะครับ บางทีก็เอาไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าบ้าง หรือบางครั้งอาจจะเอาไปซ่อนไว้ในเสื้อตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ลืมอะไรประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ชมคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ารัฐบาลกลางเนี่ยได้มีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแน่นอนนะครับว่าการที่ดอกเบี้ยขึ้นนะครับเกิดเงินเฟ้อกู้เงินซื้อบ้านก็จะได้ดอกเบี้ยที่แพงขึ้นของทุกอย่างแพงขึ้นดอกเบี้ยก็สูงขึ้นค่าเช่าบ้านต่างๆค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ก็สูงขึ้นจริงๆข้างบ้านผมเนี่ยเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าลูกชายเขาเนี่ยนะครับเรียนจบแล้วแล้วก็ไปทำงานที่นอกเมืองตอนนี้เนี่ยค่าเช่าขึ้นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเคยจ่ายอยู่ประมาณ สองพัน ปีนี้กลายมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญ ตอนนี้เนี่ยย้ายกลับมาอยู่กับพ่อแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนบ้านผมเล่าให้ฟัง คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ผมเคยเล่าเรื่องการซื้อบ้านที่อเมริกาให้ฟัง คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามคลิปนั้นเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่มุมจอ ตรงนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆจริงๆสำหรับคนที่กำลังเริ่มซื้อบ้าน มันเห็นผลได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยจะขึ้นเท่าไหร่เศรษฐกิจจะเป็นยังไง เราก็ยังจ่ายบ้านเท่าเดิม ราคาเดิมในช่วงเวลานี้ช่วยได้จริงๆ ในเมื่อดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับ benefit อย่างหนึ่งที่เราได้รับเต็มๆเลย ก็คือดอกเบี้ยเงินฝากที่เราฝากประจำก็ขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ High Yield Saving Account High Yield Saving Account เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ดียังไง คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมเอาเงินมาฝากเพื่อจะกินดอกเบี้ยอย่างเดียว คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาเงินไปไว้ที่ไหน เขาเรียกว่าเป็นที่จอดเงินหรือว่าที่พักเงิน อย่างบางคนอาจจะคิดว่าการไปเล่นตลาดหุ้นได้เงินมากกว่า ถ้าเรายังไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่อยากจะลงทุน ยังไม่อยากจะเสีย ไม่อยากจะเสี่ยง เอามาพักเงินไว้ตรงนี้ก่อน เป็นที่เก็บเงิน เงินแต่งงานเก็บไว้เพื่อจะไปดาวน์รถ บางคนก็เก็บไว้เรียนหนังสือต่อ ถ้าเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยที่เราได้จากแบงก์ปกติ ศูน จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากเงิน หมื่น เนี่ยเราจะได้เงินคืนมาแค่ หนึ่ง เหรียญต่อปี หรือคิดเป็น แปด เซนต์ต่อเดือน ซึ่งมันน้อยมากๆ มันไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขามีเครื่องคิดเลขให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆ อันนี้แบงค์ที่ผมเคยใช้อยู่ นะครับคือ Chase Bank อันนี้ก็เป็น Citi Bank Bank of America นะครับ อันนี้ก็เป็นแบงค์ชั้นนำในอเมริกา ดูดิฮะ เขาให้อยู่ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายเดือนเนี่ยมีด้วยนะครับ ถ้าเรามีเงิน minimum ฝากเอาไว้ไม่ถึงตามกำหนดเขานะครับ เสีย ห้า เหรียญ Bank of America นี่เสีย แปด เหรียญ แพง ปีหนึ่งคุณผู้ชมจะได้ หนึ่ง เหรียญ Bank of America ก็ หนึ่ง เหรียญ Citibank นี่ดีนิดนึงนะครับ ได้ ห้า เหรียญ แบงค์ที่ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นแบงค์ที่น่าเชื่อถือได้ เป็นแบงค์ที่ผมใช้ส่วนตัวด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยถือว่าสูงมากๆเลยในรอบหลายๆปีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมแล้วก็มาเปรียบเทียบจุดดีจุดเด่น แต่ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีแน่นอนครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้เงินเป็น passive income แต่ละเดือนทุกเดือน คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมแบงค์พวกนี้จ่ายดอกเบี้ยได้สูงกว่าแบงค์ปกติ จริงๆแล้วแบงค์พวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น online banking คือเขาไม่ได้มีสาขาทั่วไปเหมือนแบงค์อื่นๆ เช่น Bank of America Chase Bank Wells Fargo ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเช่าตึกในการก่อสร้างหรือว่าพนักงานเขา save ค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาก็เลยเอาส่วนที่เขาประหยัดมาเป็นดอกเบี้ยสูงๆตอบแทนลูกค้า แล้วก็ High Yield Saving Account นะครับมันไม่ได้เหมือน ซี ดี นะครับ ซี ดี คือเวลาเราฝากเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยสูง แต่ว่าเราต้องรอระยะเวลาอย่างเช่น หก เดือน หนึ่ง ปี ถึงจะเอาเงินก้อนนั้นออกมาได้ Saving Account เนี่ยมันจะมี limit ประมาณ หก ครั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับดอกเบี้ยสำหรับ High Yield Saving Account เนี่ยไม่ได้เป็นดอกเบี้ยที่ตายตัว ถ้ารัฐบาลกลางขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ มันก็จะขึ้นตามไปด้วย มาถึงคำถามที่ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า online banking พวกนี้ปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเราจะเอาเงินไปฝากทุกแบงค์นะครับได้รับการคุ้มครองจาก เอฟ ดี ไอ ซี อันนี้เป็นมาตรฐานของที่อเมริกาเลยนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับแบงก์เกิดล้มละลาย เกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แบงก์ที่เรามาแนะนำวันนี้คุณผู้ชมเป็นแบงก์ที่เก่าแก่แล้วก็มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งแบงก์อื่นๆนะครับนอกเหนือจากที่ผมมาแนะนำวันนี้อยากให้คำนึงถึง เอฟ ดี ไอ ซี ตรงนี้จะเป็นการคุ้มครอง แล้วก็การคุ้มครองเนี้ยนะครับจะคุ้มครองทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น เหรียญหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมมีเงินมากกว่า สองแสนห้าหมื่น เหรียญสมมุติคุณผู้ชมมี หนึ่ง ล้านเหรียญคุณผู้ชมก็ต้องไปสมัครถึง สี่ แบงก์ด้วยกันนะครับเพราะว่าแต่ละแบงก์การคุ้มครองแค่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะแล้วก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมแนะนำคุณผู้ชมทุกแบงก์แล้ว ผมจะมาบอกด้วยว่าผมตัดสินใจใช้แบงก์ไหน แล้วก็มันมีข้อดียังไง แต่ละแบงก์ที่ผมไล่มาเนี่ยนะครับไม่ได้จัดอันดับหรือว่าคะแนนอะไรนะครับก็แบงก์แรกเลยแล้วกันนะครับคือ Ally Bank Online Saving Account rate ที่ Ally Bank ให้เราตอนนี้นะครับก็คือ สาม จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรับประกันจาก เอฟ ดี ไอ ซี ไม่มีค่าบริการรายเดือน แล้วก็ไม่มี Minimum Balance ไม่มี Minimum Balance ก็คือถ้าคุณผู้ชมเปิดบัญชีเนี่ยยังไม่ต้องนำเงินเข้าไปใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ส่วนการทำธุรกรรมนะครับ ก็จะมีออนไลน์ก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ว่า Ally Bank นะครับ ไม่มี เอ ที เอ็ม ให้เรากดเงินได้ Electronic Transfer Check Deposit Mobile ก็ได้ หรือว่าจะทางเมลก็ได้นะครับ สามารถเบิกถอนเงินได้ หก ครั้งต่อเดือน หลังจากนั้นก็คือ สิบ เหรียญต่อครั้ง แต่ว่า Ally Bank เนี่ยนะครับ มีเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ดีนะครับ เขาจะแบ่งเงินเนี่ยเป็นตะกร้า เช่นมีเงินฉุกเฉิน หรือว่าเงินที่เราจะเอาไปดาวบ้าน เงินไปดาวรถ เขาจะแบ่งเป็นตะกร้าไว้ เรียกว่าคือฝากเงินแล้วก็ยังมีเป้าหมาย แบงค์ที่สองนะครับคือ Marcus by Goldman Sachs High Yield Saving Account ถ้าใครไม่รู้นะครับว่า Goldman Sachs เนี่ยคืออะไร Goldman Sachs เนี่ยต้องถือว่าเป็นบริษัทเก่าแก่มากๆนะครับ ตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดหกเก้า นะครับที่นิวยอร์ก เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Financial นะครับมาอย่างยาวนานมีประสบการณ์สูงมากนะครับ Goldman Sachs เขามาเรียกว่า rebrand ใหม่ ตั้งชื่อว่า Marcus ก็มีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างนะครับเกี่ยวกับกู้เงิน Refinance ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับเกี่ยวกับ Financial rate ปัจจุบันตอนนี้นะครับ Marcus ให้อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับประกันจาก เอฟ ดี ไอ ซี ไม่มีค่าบริการรายเดือน แล้วก็ไม่มี Minimum Balance แต่ Marcus นะครับข้อด้อยอย่างเดียวเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยดูธรรมดามากๆนะครับไม่ค่อยทันสมัย Marcus ไม่มี เอ ที เอ็ม นะครับเป็น Electronic Transfer Check Deposit นะครับก็ทำได้โดยทางเมลอย่างเดียวนะครับไม่สามารถใช้โทรศัพท์ฝากเช็คได้เหมือนแบงก์อื่นๆ แต่ว่าฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมว่า Marcus เนี่ยไม่เหมือนแบงก์อื่นๆเลยก็คือฝากเงินที่ Saving ก็จริง แต่คุณผู้ชมจะมีความรู้สึกเหมือนคุณผู้ชมได้ใช้ Checking เพราะว่า Marcus จะเบิกถอนเงินกี่ครั้งก็ได้ ซึ่งฟีเจอร์เนี่ยนะครับแบงก์อื่นๆให้ได้แค่ หก ครั้งแค่นั้นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณผู้ชมสามารถเบิกถอนเงินได้ภายใน หนึ่ง วันแค่นั้นนะครับ same day transfer ซึ่งแบงก์อื่นๆที่ผมแนะนำในวันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็เกือบ หนึ่ง อาทิตย์ ผมว่า Marcus เนี่ยเหมาะกับคุณผู้ชมที่ต้องการเบิกถอนเงินธุรกรรมทั่วไป แต่ว่าต้องการฝากเงินเอาไว้เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยสูงๆ แบงค์ที่ สาม นะครับ Discover Online Saving Account ปัจจุบันนี้ให้ rate อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟ ดี ไอ ซี Insurance ไม่มีค่าบริการรายเดือน No Minimum Balance แอปพลิเคชันของ Discover ต้องถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ทันสมัยมากๆ แล้วก็มีมากกว่า หกหมื่น เอ ที เอ็ม Partner Network นะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถทำธุรกรรมที่ไม่เสียค่าบริการ แล้วก็พิเศษที่สุดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเปิดบัญชีกับ Discover Online Saving Account นะครับ ภายใน สามสิบ วันที่คุณผู้ชมเปิดบัญชีนะครับ แล้วเอาเงินเข้าไปฝาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ คุณผู้ชมจะได้โบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ สองหมื่นห้าพัน เหรียญได้โบนัส สองร้อย เหรียญ มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ สี่ ผมว่าทุกคนคงรู้จักและเคยได้ยินชื่อดี Capital One นะครับ สามร้อยหกสิบ Performance Saving Account ให้อยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มี เอฟ ดี ไอ ซี Insure ไม่มีค่าบริการรายเดือน แอปพลิเคชันทันสมัยมากๆ ใช้งานง่าย แล้วก็ เอ ที เอ็ม เนี่ยมีมากกว่า เจ็ดหมื่น แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ Capital One สาขาที่เราสามารถเข้าไปทำธุรกรรมได้กับเจ้าหน้าที่ คือเขาเรียกว่า Capital One Cafe นะครับ ในนั้นเบิกถอนเงินได้เหมือนธนาคารทั่วไป แต่เขาจะจัดมีกาแฟ มีขนมปังอะไรเหมือน Starbucks อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าของ Capital One ก็สามารถซื้อกาแฟซื้อน้ำได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ก็จบไปทั้งหมดนะครับ สี่ แบงค์ด้วยกันที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับ อยากฝากคุณผู้ชมไว้นิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปช้อปปิ้งนอกเหนือจากแบงค์ที่ผมมาแนะนำวันนี้ ให้ระวังนิดนึงบางแบงค์อย่างเช่นแบงค์ SoFi ที่ผมเข้าไปดูข้อมูลมาเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องอ่านให้ดีๆนะครับ คุณผู้ชมจะต้องมีการทำ direct deposit คือเวลาคุณผู้ชมไปทำงานที่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องแจ้ง bank account ให้กับที่ทำงานเลย เวลาเขาจ่ายเงินเดือนเขาก็จะได้ส่งเข้าบัญชีไปเลย ถ้าคุณผู้ชมไม่ทำอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ตรงนี้ต้องอ่านให้ดี แบงค์ที่ผมตัดสินใจเอาเงินไปฝากมี สอง แบงค์ด้วยกัน หนึ่ง คือ Discover อันหนึ่งก็คือ Marcus by Goldman Sachs นะครับ ทั้งสองแบงค์นี้นะครับมีข้อดีข้อด้อยเนี่ยที่ต่างกัน ผมเลยอยากได้ทั้งคู่เลย ฟีเจอร์ของ Marcus เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้ว เราเหมือนใช้เป็น checking account ของเราได้เลยนะครับ คือเราจะเบิกถอนเงินเนี่ยก็คือไม่จำกัดนะครับแต่ละเดือน แล้วที่สำคัญเนี่ย Marcus เนี่ยเร็วมาก ผมทำธุรกรรมตอนเช้านะครับทำการเบิกถอนเงินอย่างเงี้ยช่วงสายๆประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเราอัปเดตบัญชีเนี่ยคือเงินเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อเสียของ Marcus อย่างเดียวก็คือไม่สามารถฝากเช็คผ่านโทรศัพท์เราได้ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมต้องไปหาอีกแบงค์หนึ่งซึ่งก็คือ Discover ผมเป็นลูกค้าของ Discover มานานแล้วนะครับมีบัตร credit card กับเขานะครับแล้วก็ที่ชอบคือสามารถส่งเงินผ่านด้วยทาง Zelle นะครับซึ่งตรงนี้เป็นที่นิยมส่งเงินไปให้เพื่อน ส่งเงินไปให้พ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ Marcus ไม่มีเราสามารถเข้าไปเช็ค credit score ของเราได้นะครับคือง่ายมากเลย เราสามารถกดเข้าไปตรวจแล้วก็ดูว่า credit score ของเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วมีตรงไหนที่เราต้องแก้ไข แล้วก็ที่สำคัญทั้ง สอง แบงค์นี้มี compound interest แบบ daily ก็คือแบบรายวันเลย Ally Bank กับ Capital One เนี่ยเขาจะนับทุกๆ สิ้นเดือน คือดูจากยอดของเรานะครับสิ้นเดือนว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะคิดดอกเบี้ยให้ Discover กับ Marcus เนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยเราสะสมเอาไว้ทุกวันเลย อย่างเช่น ยกตัวอย่างเราฝากเงินไป หนึ่งร้อย บาท วันพรุ่งนี้เขาให้ดอกเบี้ยเราจาก หนึ่งร้อย บาทตรงนั้นนะฮะเราก็จะได้เพิ่มมานิดนึง การที่เขาให้ดอกเบี้ยทุกวันเนี่ยคือไม่ได้มากกว่าให้ปลายเดือนเท่าไหร่หรอกฮะ เพราะจำนวนเงินเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ดีกว่า สอง แบงค์ที่ผมกล่าวมาข้างต้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การสมัครเนี่ยสมัครไม่ยากเลย คุณผู้ชมทำออนไลน์ได้เลย ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า นาที สมัครใช้อะไรบ้างที่อยู่ของเราไม่ต้องเช็คเครดิต แต่ว่าคุณผู้ชมจะต้องมีเลข Social Security นะครับ เลขเก้าหลัก ตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะถามว่าเพราะอะไร ถ้าคุณผู้ชมเคยเปิดบัญชีคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ เงินที่เราได้จากดอกเบี้ยถ้าเกิน สิบ เหรียญขึ้นไปต่อปีเราต้องรายงานรายได้ส่วนบุคคลนะครับประจำปี คุณผู้ชมก็เก็บไว้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องคืนรัฐบาลเข้าไปนะครับ ที่อเมริกานี่ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย หรือว่าจะเป็นรายได้จากทางอื่นก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่น YouTube ก็เหมือนกัน ผมยังไม่ได้มาอธิบายตรงนี้ เอาเลขโซเชียลเราไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อเขาจะได้ทราบว่าเรามีรายได้ทางไหนบ้าง เพราะงั้นก็ถ้าคุณผู้ชมได้ดอกเบี้ยเกิน สิบ เหรียญขึ้นไปนะครับ คุณผู้ชมจะต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเป็นตัวเลขประมาณนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบงค์ทั้งหมดที่ผมแนะนำมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังมองไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าจอกัน เดี๋ยวผมจะลองคิดให้คุณผู้ชมดูแล้วกันอย่างที่ Discover นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาให้อยู่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปี ตรงนี้เขามีเครื่องคิดเลขให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆ ถ้าคุณผู้ชมมีเงิน ห้าพัน เหรียญ คุณผู้ชมจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หาร สิบสอง นะฮะ ก็จะได้ประมาณ สิบสี่ บาท สิบสี่ เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญ ก็ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ หาร สิบสอง คุณผู้ชมได้ประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญ ยี่สิบเก้า เหรียญ ลองคิดดูจริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวเลขที่น้อย แต่ถ้าคิดในแง่บวกนะครับ เราลองคิดว่า ยี่สิบเก้า เหรียญเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อย่างน้อยเนี่ยจ่ายค่า Netflix ได้ Netflix นะ Netflix หรือ Netflix เนี่ย รายเดือน คุณผู้ชมคิดอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบมันเท่มากๆเลย คือเราเราดูฟรีอ่ะ เราพูดได้เต็มปาก โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลย สมมุติถ้าฝากสัก สองหมื่น เหรียญ ได้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ห้าสิบแปด เหรียญเนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างเลย จ่ายค่าโทรศัพท์ก็ได้ ผมมี goal ของผมนะครับ Subscription อย่าง Disney Channel เนี่ยของน้องนโมซัมเมอร์ สิบสอง เหรียญ เราไม่ต้องจ่ายแล้ว คือมันมันรู้สึกมัน cool อ่ะ เงินมันน้อยก็จริง แต่ว่าถ้าเราบอกกับตัวเองว่าเราเราดูฟรี แล้วตอนนี้ค่าไฟผมไม่ได้จ่ายมาเป็นปีๆแล้ว ตั้งแต่ที่เขาเพิ่มดอกเบี้ยมาเนี่ย เงินฝากเราเอามาจ่ายค่าไฟได้ ถ้าเราบอกใครเราอยู่บ้านเนี้ยไม่ต้องเสียค่าไฟเลย goal ของเรานอกจากค่าไฟฟรี ประกันรถยนต์ฟรี ดิสนีย์ เราก็ set goal ไปเรื่อยๆ อันต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นค่าโทรศัพท์ ถ้าใครเนี่ยมีเงินเยอะหน่อยอาจจะไปถึงขนาดที่ว่าผ่อนรถได้เลยนะครับ ผ่อนรถสบายๆเลย โดยที่เราไม่ต้องกระดิกนิ้วทำอะไรเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ถ้าใครมี goal ว่าปลายปีนี้จะไปเที่ยวไปเวเคชั่น คุณผู้ชมจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินได้ฟรีๆเลย แล้วก็ไปเที่ยวนอนโรงแรมอะไรได้สบายๆเลย เขาจ่ายให้เราทุกเดือนนะครับ แล้วก็ rate ตรงนี้คุณผู้ชมมันไม่ใช่อยู่อย่างนี้ตลอด ปีหนึ่งที่ผ่านมาที่ผมบอกคือเขาปรับขึ้นมาตลอด นะครับบางที่เนี่ยไปถึง สี่ แล้วนะครับเศรษฐกิจอย่างเงี้ยไม่ต้องเสี่ยงอะไรมาก เงินต้นก็ยังอยู่ครบด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่มีเงินก้อนหนึ่งคิดว่าไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งปี ตอนนี้เนี่ยอยากแนะนำให้คุณผู้ชมเอาไปฝาก ซี ดี เพราะว่า ซี ดี เนี่ยเราก็ได้ benefit จากการที่รัฐบาลขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกัน ซี ดี ตอนนี้ให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ บางที่ให้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฝากในระยะ หนึ่ง ปีใน rate ปัจจุบันนี้แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไป ตอนนี้ถ้าใครเข้าไป CapitalOne สามหกศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นการฝาก ซี ดี ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้แค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องฝากถึง หนึ่ง ปีแค่ สิบเอ็ด เดือนได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เงิน ห้าร้อย เหรียญคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากฝาก ซี ดี แล้วถอนเงินออกมาใช้ได้ทุกๆเดือนนะครับและได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์มาข้างใต้คลิปผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันมีวิธีนะครับที่จะทำฝากเงิน ซี ดี ให้ได้ดอกเบี้ยมากที่สุดไม่ต้องรอถึง หนึ่ง ปี เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับคุณผู้ชมมีชื่อว่า Wells Fargo Active Cash เพิ่งได้มาเลยวันนี้นะครับก็เลยมาแถมให้นิดหนึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะสมัครบัตร credit card เป็นบัตรง่ายๆไม่มีค่าบริการรายปีแล้วก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ cashback ได้เงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ อย่างบัตรบางชนิดเนี่ยบางบางตัวนะครับอย่าง Discover ที่ผมใช้เองแต่ละเดือนเนี่ยเช่นไปเติมน้ำมันกินอาหารร้านอาหารนะครับเขาจะแบ่งเป็นช่วงๆแต่ว่าตัวนี้นะครับทุกอย่างเลยซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภายใน สาม เดือนแรกนะครับใช้จ่าย หนึ่งพัน เหรียญเราจะได้ สองร้อย เหรียญคืนทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นโบนัสพิเศษน่าสนใจนะครับลองไปสมัครได้แต่ตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่ credit score ของคุณผู้ชมว่าเราจะได้วงเงินเท่าไหร่อันนี้ผมก็เพิ่งได้รับมาก็เลยอยากจะมาแนะนำสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับที่รัฐบาลขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเกิดขึ้นได้ในช่วงชีวิตชีวิตหนึ่งของเรานะครับมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดมันจะสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องมี emergency fund เงินก้อนหนึ่งเก็บเอาไว้แล้วตอนนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเงินก้อนนี้มันสามารถมาทำเงินให้เราได้อีกทีหนึ่งฝากไว้แค่นี้แล้วกันถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรหรือมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆนะครับก็แชร์กันมาได้เลยนะครับเขียนคอมเมนต์กันมาได้ที่ข้างใต้คลิปนี้เลยยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมเอกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ